รู้ไหมครับว่าสิวมีด้วยกันหลากหลายประเภท แต่ละคนการเกิดสิวนั้นแตกต่างกันชนิดของสิวก็แตกต่างกัน ดังนั้นการรักษาจึงแตกต่างกัน วันนี้มาพูดเรื่องของสิว EP1 เรื่อง ชนิดของสิวดูสิครับว่าใครตรงกับสิวแบบไหนบ้าง สิวชนิดที่ 1 สิวอุดตันแบบหัวเปิด หรือ blackhead หรือว่าหัวดำเราจะเห็นว่าเป็นจุดดำๆบนใบหน้า ซึ่งจุดดำๆนั้นคือก้อนของไขมันที่อุดตันอยู่นั่นเอง ชนิดที่ 2 เป็นสิวอุดตันแบบหัวปิด จึงเห็นเป็นแค่ตุ่มขาวๆ ไม่เห็นเป็นจุดดำๆแบบแรก สิวอุดตันแบบหัวปิดปล่อยทิ้งไว้มีโอกาสจะกลายเป็นสิวอักเสบได้ แบบที่ 3 คือสิวอักเสบ ดังนั้นจะเห็นว่าพวกสิวอุดตัน ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มีโอกาสที่แบคทีเรียลงไปแล้วจะกลายเป็นสิวอักเสบตามมา แบบที่ 4 คือสิวอักเสบแบบตุ่มหนอง เมื่อเกิดการอักเสบมากๆ จนกระทั่งกลายเป็นหนองได้ ดังนั้นจะเห็นว่าเป็นตุ่มหนองขึ้นตามจุดสิว ถ้าปล่อยทิ้งไว้พวกนี้มีโอกาสจะกลายเป็นแผลเป็นได้ด้วยนะครับ แบบที่ 5 สิวผดหรือสิวเทียม สิวประเภทนี้จะเห็นว่าจะเป็นตุ่มเล็กๆๆๆเล็กกว่าสิวอุดตันเป็นเม็ดยิบๆสังเกตนะฮะกลุ่มประเภทนี้เนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่าเวลาตื่นนอนตอนเช้าจะดูค่อนข้างเกลี้ยง แต่ไปช่วงสายๆหรือบ่ายๆจะดูผุดออกมาเยอะมากขึ้น ใครเคยเป็นแบบนี้ลองคอมเมนต์กันมานะครับ สิวแบบที่ 6 สิวอักเสบแต่ละเม็ดค่อนข้างใหญ่เป็นเหมือนถุงหนองนะฮะบางคนอาจจะเรียกว่าสิวถุงหนองหรือสิวซิสหรือชาวบ้านเรียกว่าสิวหัวช้างสิวประเภทนี้มีโอกาสเป็นแผลเป็นได้สูงครับ สิวแบบถุงหนองนี้บางคนต่อเนื่องกลายเป็นโพรงเหมือนโพรงกระต่ายอยู่ที่ใต้ผิวเรา ประเภทนี้ก็มีโอกาสแผลเป็นได้ยิ่งสูงมากยิ่งขึ้น สิวแบบที่ 7 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสิวแกะเกาหรือที่เรียกว่า acne excoriée ซึ่งพวกนี้เกิดจากการที่เป็นสิวแบบปกตินั่นแหละ แต่คนไข้ไปแกะไปเกา ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มักจะมีความเครียด ย้ำคิดย้ำทำความกังวลอยู่ในตัว หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วย ดังนั้นห้ามแกะเกาจะกลายเป็นแผลเป็นที่รักษายากครับ ใครเคยเป็นสิวแบบไหนบ้างลองคอมเมนต์กันมานะครับ พบกับหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง EP หน้าเรื่องการรักษาสิวห้ามพลาดเด็ดขาดครับ